ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็คือ ขวดครับ มีดครับ ใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ หรือมีดเหลาดินสอก็ได้ครับ ลูกโป่งครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทำทดลองนะครับ นี่ครับ ผมตั้งแต่แรกผมจะเอามีดมาตัดตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีขวดน้ำสิงก็ ตัดก็เอาขวดน้ำอื่นก็ได้ครับ ตัดส่วนล่างตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ผมจะไม่ตัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมตัดเสร็จแล้วครับต่อไปก็ต้องเสียบลูกโป่งครับ เสียบตรงฝาตรงนี้ครับแต่ผมจะไม่เสียบให้ดูนะ คุณจะได้แต่ยินเสียงนะครับ ยินเสียง นี่ครับ เสียงของลูกโป่งครับ เดี๋ยวมาทำการทดลองเลยนะครับ ว่าจะได้ไง มาดูกันครับ เนี่ยครับ ว่าจะเป็นไง มันลอยได้ ผมทำ3 อันแล้วนะครับ เนี่ย ผมมาทำกันคุณดู คุณจะได้ทำเป็นไหมครับ นี่ครับทำแบบนี้ครับ มันจะได้ผลครับ ผมไม่ค่อยได้หรอกครับ ต้องให้รับน้ำอีกทีนะครับเสร็จแล้วครับรับน้ำอ่ะ ลอยขึ้นมาอีกครับต้องจับเบาๆแล้วก็แบบนี้ครับ จ้ะ ก็หมุนน้ำครับเอาขันออกก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับการหมุน นี่ จะพามันเคลื่อนที่ไปครับแต่มันกำลังจะล่มอยู่ครับตั้งให้มันใหม่มันก็จะตั้งใหม่แล้วครับมันหมุนแล้วมันเคลื่อนที่แล้วครับเดี๋ยวผมตั้งใหม่ก่อนนะ นี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องตั้งใหม่อีกนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับรายการไอไซวันนี้ก็จบลงแล้วเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ